เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้น แต่พอได้ใช้ โอ้โห ปากสะอาดมาก สะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก เลือก Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
ผ่านแล้ว
พ่อว่าแล้ว
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์เงียบ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
เคลียร์ ซุปเปอร์วิตามินสิบเท่า สดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์
ใหม่ไดกินสบายซีรีส์ประหยัดไฟ สบาย สบายงบ สบายใจ
ไดกินการันตี แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น